กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ผมมาเป็นพิธีกรแทนคุณเอนะครับ <laughs> หลายๆท่านก็คงอาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาผมนะครับ การพูดของผมอาจจะไม่เหมือนคุณเอ อาจจะแบบไม่ได้พูดแบบเก่งเหมือนคุณเอต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับการคำนวณฮานอย ลาวสตาร์แล้วก็มาเลนะครับ กับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ หลายๆท่านนะฮะ ก็หยุดอยู่บ้านพักผ่อนหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ ช่วงนี้ก็โรงเรียนก็จะใกล้เปิดแล้วนะครับ หลายๆท่านก็คงจะพาลูกๆหลานๆครอบครัวนะครับไปเที่ยว ตัวผมเองเนี่ยก็พาครอบครัวไปเที่ยวใกล้ๆครับ ยังไม่มีเวลาได้ไปไกลเลยเนาะ เราก็ต้องทำงาน โหท่านผู้ชม วันนี้คือทำงานแบบตากแดดมาก คือคุณเอ๋แบบ เอ่อ ต้องขอพักเลย <laughs> คือแดดร้อนมากครับท่านผู้ชม อ่า พี่ๆอยู่จังหวัดอันไหนกันบ้าง แดดร้อนไหม คือแดดร้อนแบบท่านผู้ชมหน้าแบบผมไหม้เลย คือแบบร้อนจัดมากแล้วผมไม่ได้ใส่หมวกนะฮะ นี่ครับ แล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาสใส่เสื้อนี้ คนบ้าหวยรวยแน่นอน ท่านใดมีเสื้อแบบนี้บ้าง ก็คือถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่ยาวนานที่สุดเลยนะ เป็น เอฟ ซี ที่แบบ น่าจะ สามสี่ ปีมาแล้วฮะ อ่า ตอนนั้นเสื้อนี้คือเป็นเสื้อทำบุญนะ ไม่ได้แบบทำขึ้นมาเพื่อแบบแจกหรือขายนะ คือใครซื้อเสื้อไปก็คือว่าได้ทำบุญนะครับ สมัยนั้นมันมากท่านผู้ชมแบบสนุกสนานนะครับ คือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ช่วงนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เราก็ยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เรายังไม่มีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วย นะ เมื่อสามปีที่แล้วนะ ได้ร่วมบุญร่วมกิจกรรมกันนะครับ กับผมนะฮะ แล้วก็กับของช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอน ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆที่ไม่เคยลืมพวกเรา แล้วก็ยังติดตามยังรับชม อ่า ช่องพวกเราอยู่ต้องค่ะ ต้องขอไป <laughs> ต้องดีใจดิครับ โอ้ มาช่องคุณเอ๋นี่พูดผิดพูดถูกตลอด วันก่อน เอ่อ วันนี้ก็คงใส่แว่นดำก็แปลกๆตาไปนะ อ่ะ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ทักทายผมคือน้องบูมนะฮะ ก็ เอ่อ เป็นผู้ช่วยของคุณเอเขา <laughs> อ่ะ โอเคท่านผู้ชม วันนี้ผมขอฝากคำคมไว้นิดนึงนะ คือถ้าเราไม่มีหนี้สินนะครับ เราก็จะไม่มี ไม่มีแรงผลักดัน แต่ถ้าเรามีบ้าน มีรถ มีอะไรที่เราแบบต้อง ต้องหาเงินมา มาจ่ายอ่ะ จะทำให้เรามีแรงผลักดันถูกไหมท่านผู้ชม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ ผมคิดว่าแบบนี้จะให้เราแบบมีแรงกระตุ้น มีแบบ ทำอะไรก็ได้ครับที่เราจะสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นของเราใช่ไหม อ่า อันนี้คือพูดจากแบบความจริงนะ คือพูดจากแบบเรื่องจริงว่า ถ้าเราไม่มีแบบแรงจูงใจหรือเราไม่มีแรงผลักดัน เราก็จะไม่มีแรงกระตุ้นใช่ไหมฮะเหมือนกันครับบางท่านเนี่ยมีแบบมีใครเป็นไอดอล อ่ามีคนนี้เป็นไอดอลในการสอนเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตนะฮะว่าเป็นยังไงแล้วเราทำแล้วเราเชื่อมั่นเขาเราก็จะประสบความสำเร็จตามเขานะฮะท่านผู้ชม อ่าถามว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จมาเนี่ย เราไม่เราไม่เห็นนะครับว่าที่เขาล้มมากี่ครั้งแล้ว มือผมอาจจะขยับไปขยับมา <laughs> เขาล้มมากี่ครั้งแล้วครับท่านผู้ชม เขาไม่ได้เอาความล้มเหลวของเขามาให้เราดูนะฮะ เขาเอาความสำเร็จของเขามาให้เราดูแต่เวลาเราก้าวเดินไปเนี่ยจุดที่มันจะสำเร็จเนี่ย ก็ต้องมีซ้ายขวาเนี่ยต้องมีล้มเหลวไปบ้างครับล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะไปถึงความสำเร็จนะฮะ อย่างที่เขาบอกกันครับว่าความสำเร็จไม่ได้ง่ายมาโดยง่ายๆใช่ไหม นั่นแหละครับนั่นคือจุดหลักเลยที่เราจะต้องเจอนะฮะ อ่ะวันนี้ผมก็เป็นคำคมประมาณนี้นะ อ่าท่านใดก็ถ้าชอบเอ่อขออภัยนะ <laughs> คันหู ท่านใดนะครับคือแบบผมมาพูดแทนคุณเอ๋นะต้องขออภัยด้วยที่เป็น เอฟ ซี คุณเอ๋นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับอันเนี้ยคือโทรศัพท์ของคุณเอ๋เขาเนี่ย อ่ะ วันนี้เริ่มต้นที่อะไรก่อนเลยครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ฮานอย วี ไอ พี ก่อนแล้วกันนะครับ ฮานอย VIP เมื่อวานออกอะไรครับ ศูนย์ห้าห้าเจ็ดหก จากการคำนวณนะครับ คุณเอ๋เข้าหรือเปล่าไปรับชมกันต้องขออภัยด้วยนะเรื่องเสียงนะฮะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเต็มร้อยเสียงอาจจะไม่เพราะต้องขออภัยจริงๆ โอเคนะครับเรามาดูการคำนวณวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสองห้าหกสามกันครับ ฮานอย VIP เด่นเจ็ด รองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดห้า รองแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสอง กันเจ็ดสอง แปดสาม อันนี้นะครับคือฮานอย วี ไอ พี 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 ก็จบลงไปแล้วนะครับ <laughs> อ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับ ต่อมานะฮะจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นลาวสตาร์ครับท่านผู้ชม อ่าลาวสตาร์เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเรามาต่อกันเลยนะครับลาวสตาร์เนี่ยผลวันที่เจ็ดอะไรท่านผู้ชมไปดูเองแล้วกัน <laughs> คือผมเนี่ยข้อมูลของคุณเอ๋เนี่ยผมไม่ค่อยรู้อะไรของเขามากนะแต่ผมก็มาทำเพราะคุณเอ๋เหนื่อยมากฮะเอ่อต้องพูดจริงๆว่าเหนื่อยผมเลยแบบ เรามาทำเรามาทำแทนนะฮะเรามาเป็นพิธีกรแทนนี่ฮะท่านผู้ชมดูเสื้อเห็นไหมอ่ายืดออกนะอ่าเสื้อ <laughs> อ่ะลาวสตาร์นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เด่น หนึ่ง รอง สอง เน้น หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ รอง สองสาม สองเจ็ด สองแปด กัน หนึ่งหก สองห้า สามตัวนะครับ แปด สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่า ท่านผู้ชม เอ่อ ฮานอย วี ไอ พี ผมลืมพูด สาม ตัวไปหรือเปล่าครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูด สาม ตัวของฮานอย วี ไอ พี นะ อย่าสับสนนะ ต้องขออภัยจริงๆ <laughs> สาม ตัวนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด หก อ่า นั่นคือ สาม ตัวฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์เนี่ยจบไปแล้วนะ อ่า อย่าสับสนนะครับ ต่อมาเรามาดูฮานอยพิเศษกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ออก เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ จากการคำนวณมาวิ่ง เจ็ด นะครับ ตบมือนะฮะ มายังดีกว่าไม่มา ถูกไหมครับ อ่า มาวิ่ง เจ็ด ยังดีนะฮะ อ่ะ โอเค เรามาดูฮานอยพิเศษ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม กันเลยนะครับ คุณเอ๋มั่นใจมากครับ วันนี้ให้ แปด เม็ดเดียวครับ ท่านผู้ชม อ่ะ เรามาดูกันครับว่ามี แปด อะไรกันบ้าง แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า แปดห้า แปดหก แปดสาม แปดหนึ่ง แปดศูนย์ สามตัวนะครับ เก้าแปดสอง เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดเจ็ด อ่ะ ต่อมานะครับ เรามาดูมาเลวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม กันเลยนะครับ มาเลนะงวดก่อนออกอะไรก็ไปดูกันอีกเหมือนเดิม <laughs> ผมแบบมาพูดอย่างเดียวนะ ข้อมูลแบบหาไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆ อ่ะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ มาเล เด่น หก รอง ห้า เน้น หกเก้า หกเจ็ด หกห้า รอง ห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ด กัน หกสี่ ห้าเก้า สามตัวนะครับ ศูนย์หกเก้า สี่หกเจ็ด เจ็ดหกห้า อ่า นี่คือมาเลก็จบลงไปแล้วนะครับ มาครับท่านผู้ชมเรามารับชมข้อมูลอันสุดท้ายแล้ว ได้แก่ฮานอยปกตินะครับ ที่สำคัญนะครับ ทุกการคำนวณเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ อ่ะ ฮานอยเมื่อวานผลออกอะไรก็ไปดูกันอีกเช่นเคย อ่ะเรามาดูกันฮานอยวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับเด่นศูนย์รองเก้า เน้นศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า รองเก้าสี่ เก้าแปด เก้าหนึ่ง กัน ศูนย์สอง เก้าหก สามตัวนะครับ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า การคำนวณนะครับก็ได้แก่ฮานอยลาวสตาร์มาเลก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับขอบคุณมากๆครับ